อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยบ่บ่ค่อยท่องไปใส่อันแขวพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อคุณนะพี่พอยศแล้วนั่ง <laughs> ก็แม่นได้มองนั่งดีให้เนาะไปพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งไปชมครับตอนนี้ทางพี่อันนี้เฮาไปเบิ่งไปชมว่าเป็นจังไดมาจังไดโอ้โหเป็นจังไดล่ะเป็นจังไดเฮาจังไดคือจังพากันนั่งกันหยังแต่เย็นแต่หยังเนาะก็ได้กันได้หยังอยู่ดอกมองนี่อันนี้ครับผม
ขาดเหลือยังบ่เนาะกีฬาสี
ขาด ขาดอยู่ครับผมว่าจากได้เห็นฟุตบอลไปเตะครับลูกฟุตบอลแตก
บรรยากาศอีกผู้หนึ่งเดี๋ยวลองบรรยากาศ
โอ้ยได้มองดีเนาะห้องแอร์ก็มีเด้อครับแต่ว่าพูด
เอาแอร์มี
ว่าน้อยโพดห้องแอร์
ตู้เย็นก็มีแค่อันที่ยังบอกตู้กับเขาวก็มีมีหมดนี่
ห้องแอร์อยู่ฟังทางพุ่น ครับนี่ครบเบิดเลยผู้ใดมักแอร์ก็นอนแอร์ผู้ใดมักนอนพัดลมก็นอนพัดลมก็แล้วกัน
มีหอดเนี่ยพวกตำบักฮุงนี่ขากอขาแก๊บยังมีหมด
แม่นครับผม คือว่าโอเคเลยเซ็ตซับพร้อมเพียบพร้อมเรียบร้อยเลยโอ้รายการคุณน่ะพัดลมหมุนหนุกควงหนุกควงพี่น้องครับบุญบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเป็นสิละเปิดพัดลมอยู่สวยสวยนี่มองอยู่มองเศร้าเฮาคนคนคุณนอนอยู่ในคุณรถก็มีนะครับพี่น้องครับน้องๆแดนกันยังคงสิบ่ลงจากรถดอกสิมึงทงกำลังสิทยอยกันลงมาแต่ละคนสองคนโอ้พี่รถอีพอแหลมจอดพี่พี่เนาะเตรียมพร้อมกันยังเต็มที่ไปเดี๋ยวดีผ้ายางเลาะอีกจักหน่อยกันอันนี้ทางตำบักหุ่งเฮาผู้ใดอยากตำบักหุ่งฝานกินตำเลยนะครับผมนี่ทั้งแบบนี่เคิมเคิมจักหน่อยโอ้ยเรียบร้อยด้วยกันเอาเตรียมพร้อมกินข้าวเหนียวอันก็มีคุณอีแมนุยเราตื่นแล้วเพียบางส่วนก็สิเขาในเซล่าล่ะครับเบิ้งแล้วเบิ้งแล้วเบิ้งแล้วนี่ครับตากสิ่งตากของไว้ดิบ่ตากบ่ได้การทำงานของหมอลำก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้องครับเสียโอ้ยกดอยู่นี่สิเย็นสบาย เย็นไปในห่มผ้าครับคน โอ้ยนี่ครับวิถีชีวิตเด้อพี่น้องครับนี่เห็นบ่ หมองอยู่หมองเศร้ากันดี โอเคอยู่ดอก ถือว่าได้กัน ผู้ใดสิเป็นหมอร้องหมอลำกะ นี่ครับต้องอยู่แบบนี้ให้เป็น ต้อง กินง่ายอยู่ง่าย จังค่อย อยู่ได้นะครับ ถ้ากันนอนจังซี่ก็ต้องอยู่ได้นะครับผม ห้องน้ำห้องในก็โอเคนะครับมื้อนี้ แต่ว่าฮอดดี้ขอบคุณอีแม่เจ้าของเฮือนเด้อหมองฮอดดี้จอดรถอยู่ อ่าตรงขามเฮือนเรา เราฮอดดี้ตัวนี้ซั่นว่าเอิ้นไปอาบน้ำดีหลายดีหลายพี่น้องจำฮอดดี้ได้เราทักเอิ้นถ้ามีฮอดดี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องครับผม นั่นแหละ มาล่ำบ้านล่ำบ้านใดหูจักเจ้าของ พี่น้องเอิ้นใส่นี่โอ้ยหมอลำก็ดีใจแฮง เอิ้นไปอาบน้ำเอิ้นไปกินข้าวขอบคุณอีแม่ทุกๆคนเพื่อนสองหลังตรงขามกันเลย ใจดีแห้งเนาะ เอิ้นบักลาฮอดดีมาอาบน้ำผิดได้ลูกมากินข้าว เอาก้อยเอาหยังมาสู่กินโอ้ยขอบคุณหลายๆอีแม่นะครับผมมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮากลับมา เปิดม่านทำการแสดง เนาะ อยู่อำเภอนาวัง นะครับผมมาแรงมวลซืนกัน มีหมอลำหลายคณะ เนาะมาทำการแสดงอยู่นี่ งานใหญ่งานฟรีมาแรงนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้จอดสแตนบายเตรียมพร้อม แต่ละหน้าที่แต่ละตำแหน่งเนาะ ผู้ใดที่เพิ่น ทำการแสดงเมื่อคืนนี่ก็คือนอนนะครับพักผ่อนไปผู้ใดที่ อ่าเป็น แผนกเวทีแผนกเครื่องเสียงเพิ่นก็คือเริ่มติดตั้งนะครับในเวลาของเพิ่นนะครับผมนี่ครับลานกว้างๆใหญ่ๆเนาะพี่น้องเฮา ถือว่าพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศเนาะ งานใหญ่ครับงานใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผม ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมไปเฮาไปที่ เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆนะครับผมบ่ายๆตอนนี้มันยังเช้าอยู่พี่น้องครับช่วงบ่ายๆเดี๋ยวให้ ทีมงานเฮาตื่น เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศอีกเทื่อนึงจนฮอดยามแลงนะครับพี่น้องครับ เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่ง เพื่อสิลงมาเบิดแล้วล่ะทั้งรถบัสเนาะพูดครับนอนดีดีข้างในเย็นเย็นเนี่ย เนี่ยไปใช้หลานปอมแปมเสียเหรอ โอ้พอกันอยู่ครับที่นี่กันได้เฮือนแต่ว่ามันอยากเอาจังหน่อย แต่ว่าศาลาเย็นกว่า โอ้เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง ครับบรรยากาศภายในงานก็สิประมาณนี้นะครับผมกดโอ้ยม่วนซื่นทั้งบ้านเจ้าภาพเพิ่นอยู่พูนฟังทางพุ่นอ๋อนี่อีแม่เฮือนหลังนี้ครับอีแม่เฮือนหลังนี้เนาะดีอาบอยู่นี่นะครับเฮือนหลังนี้ดีหลายยังวะนี่น้องปอมแปมยายไล่จอดอยู่นี่ไปใช้ครับแม่
ไปเอาศาสตร์
กอาสาไปใส่
ไอ้ตัวไอ้ปู
เอ้า
มกทำไมไม่ให้เด้
ได้การอยู่ไสเหรออยู่นี่บ่
บ่อยู่บ้านนี่ล่ะ
อยู่บ้านโอเคครับ
เดี๋ยวตอนไปเอามาให้
เดี๋ยวแม่จังมา
โอเค
โอเคครับผมนั่นดิเราใจดีคืออย่างมกหน่อไม้เด้อพี่น้องครับแนวดีมากอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บโอ้เดี๋ยวเถอะ
สาวสาวนางเอกละ
นั่นดิ
อาบน้ำ
โอ้เสือ
อาบน้ำ
แม่ไม่ได้ถ่ายรูปน้ำอยู่นะฮอดนี่น่ะ
เป็น อาบน้ำเด้อแม่อาบน้ำแล้ว
หนูอาบน้ำแล้วหนูอาบน้ำแล้ว
นั่นน่ะ
ไปอาบไปอาบให้แม่บ่
บาด
นั่น รายการเลย
เอาอีหลีแล้ว
เอาอีหลี แม่ละอาบน้ำมื้อละเที่ยละบ่อาบ
นั่น
คนสกปรกเขาค่อยอาบดูเนาะอันนี้คนสะอาดเขาก็อาบ
เอากระจายเขาจิบ่อาบลงมาแล้วนะ
อาบตัวแม่อาบตัว
อีแม่เบิ่งจังเทื่อไป เบิ่งแต่ใน YouTube
นั่นแหละ
เบิ่งผู้ใด เบิ่งความแปมเบิ่งอุ๋งอิงแต่อุ๋งอิงมาที่แรกพุ่นน่ะ
น่
แต่อุ๋งอิงมาที่แรกแต่เลขออกนี่ยัง
ให้แม่ว่าจังซี่
โอ
ตัว
ให้แม่ให้
้
แรกๆล่ะถือกับแจอยู่
แม่ว่าแน่เด้อ เอวซะมาหน่อย
เอว
เอาก็จังว่าคักแน่ให้ แม่ล่ะบ่คันได้ทั่วพวกแม่ซื่อๆลาทั่วแม่ล่ะก็สิคือกัน
น่า
มันมีใส่บ่ล่ะลูก
ใส่ก็ใส่ปลอม
มันมีใส่บ่นี่มันมีใส่บ่นี่
อาบแล้วค่ะ
มา
จอยมันหน่อยให้
มกหน่อไม้ไว้ให้เราอีแม่ว่า
น้อยน้อย
นั่น
ว่าใส่หมูว่าใส่หมูเลยแล้วว่าใส่หมู
นั่นแซ่บคันบ่ใส่หมูแห้งแซ่บครับ
ไปไปเฮ็ดแล้ว
มกบ้านบ้านเฮา
ถึกเลขน้ำเพิ่นจะเถื่อบ่เอาไทยให้แน่
คือเที่ยเดียว
เอาทายให้
ไทยกับลูกสาว
ทายกับลูกสาว
เอาหมวกขึ้นจักหน่อยแน่สวย
เอาหมวกขึ้นจักหน่อยเนี่ย
หาบัง
ลูกสาว
สวย
เอาหนึ่งสองสาม เอ ไอ เอส วัน ทู คอ นั่นเลย เอ ไอ เอส วัน ทูคอ
ก็พออยู่กับพ่อได้ทายน้ำเด้
บ่แล้ว
เออ
อ้าว
พ่อได้ทาย
ค่ะ
ขอบคุณ
เจ้าคือสวดรวดแท้
ทายน้ำ
ที่แม่เรามาส่งเขาจนว่าเท่าปานนี้ข่อยยังบ่ทันได้ทายเราอยู่นี่
มาถ่ายน้ำแม่พออยู่
ไม่แม่พ่อ
ที่ทายอย่างแม่
มามาเขาจะท้ายให้
แต่เรากล้องมุเจ้ามุข่อยบ่ได้รูปเด้
เอาส่งให้ตัวเนาะส่ง
พอหยุด
มิดทั้งกันนั่น
เอา
เออทายกัน
ตัว
อุ
เลย้
ยพ่อ
เฟซเตี้ย
หนึ่งสองสามนั่นหนึ่งสองสามนั่น
ยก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 พวกให้
นั่นโอ
ถ่ายปาน
หมู่เพิ่
เคครับ
รูปกันถ่ายรูปแล้วกัน
นยังว่าอยู่หันว่าสิมาเบิ่งสาวหน่อยโอ้ยข่อยได้ถ่ายรูปกับยายไล่กับ
ครับผม อืม
ม่วนเพิ่นนางเอกหมอลำแล้วเด้อว่าซั่น
ได้การเลยบัตรนั่น
ทั้งชาวหน้ากับพระท่านชาวเลยนะเพิ่น
นะ
ครับผม
เป็นหัวหน้าวงว่ะ
แม่นครับ
อายุจะปีแล้ว
บอจักเลยเดี๋ยวนี้ครับ
หลายปีแล้วเนาะ
แม่นครับก็จะบอ
แม่นแต่มันอยู่ที่แรกเท่านั้นน่ะ
พอสิบกว่าปีไป
นอกนั้น
ช่วยครับ
ทางวงของเพช
มันมาล่ามจามจ้าจักตัวใดเป็นตัวใด
รสาวน้อยเพชรแพงไหม
เพราะว่าบ่
ห่วยก็หลายปีเติบอยู่ด้วยครับผม
ไทยย่อมได้มาว่าสังนั้น
บ่ใคร
บอหูครับผม
มายุดออกเนาะเนี่ย
หลวงปู่สมแล้วตายไหม
แม่น
มือ
อยู่ในวัดเนี่ย
นอนรถน้ำพอยุดพุ่นน่ะ
พระนานนี่บ่กสัน
จะมา คันนี้ก็หกสิบล้อกับคันนี้ล่ะ
มาจาก สารคาม
โอ้อันหกสิบล้อน่ะ
แม่นนั่งนั่งเรียนอยู่นี่เนี่ยนั่งเรียนอยู่
ตอนนั้นนั่งเล่าเลยเด้ว่าแปดศูนย์เราก็เลขพอได้ดังตะกี้
เนี่ยอยู่ข้างป้ายแดงนี่ล่ะ เมื่อนั้นนั่งเรียนนั่งกินข้าวกันอยู่
เดี๋ยวนี้มันดังหลายตัวหลาย
ผมไม่ได้กินข้าว
น่ะ
มันจับบ่ได้
นะเว้ยมื่อนั้นพักกันนั่งเรียนปูสาดพอยังมาแล้วนั่งเสียมาหาพอตลอด
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
สิมานั่งเรียนอยู่นี่วันนี้พญาคำผานแบกถุงเข่ามาส่ง
โอ
อื้ม
อันเต้นเต้นตัวขึ้นฟ้า
เอ
แมน
นั่นบ่
อตั้งแต่ใหม่ๆพุ่นล่ะ
วันนี้เห็นพญาคำผานนั่งเลยย่านผมพญาคำผานนุ่งผ้าขาด
อยากไปเงี้ยงาม
ก็เป็นตาย่าน
มาเนาะ
ครับเนี่ย
แน่ว่ายายคำผานเนี่ย
ครับ
เออใส่ผมยาวๆ
เป็นตาย่านอีหลีเด้อ
เราก็เลยยัน
เพิ่นโทรหาพ่อโจบ่ตอนนั้น
เด้
แม่นบ่หรือว่าอัน
บ่รู้จักน้ำเพิ่นว่าเพิ่นโทรหา
บ่
ตอนไปสมัครที่แรกผู้เจ้าก็
กันบ่
บ่บ่รู้พ่อพ่อ
รับมาแต่เมืองเลยเห็นบ่
เออนะ
ฮู้จักบ่บ่หรือ
รู้จักเบิด เออ
อยู่เด้
แม่นนั่งกันนะ
พ่อฮู้จักบ่
นั่งกันนั่งนั่งเรียนนั่งเว้ากัน
โอ้ติ
อืม
อยุดนั่นล่ะ
แล้วนั่งอยู่รถหกสิบล้อนี่มัน
ว่าพญาคำผานแต่มันสิเต้นนั่งตักพอเนาะมื้อนั้นน่ะ
ยันเพิ่นยัน
ย่าน
ย่านหลาย
ตกใจ
ย่าน
เอาอีหยังนอมาให้ให้ตอนฮึไปคำพัน
แบกถุงเขา
เออแบบทุ่งเขา
อันแก้บนว่าซั่นเพิ่นบอกวันนั้นเพิ่นแก้บน
เออสิแก้บนนี่ล่ะ
แมน
จำได้อยู่คลิปนะ
บัดนี้แล้วมาแล้วมากอดทางหลังพอได้ไหมนะ
อยู่อดีตแล้วเดี๋ยวทายอยู่
อยู่
นั่งก็เลยหลุดปากว่า
ได้ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ จำได้อยู่
คือว่าแว่นตา
ลาลี่อยู่รถหกสิบล้อยัง
บ่ปล่อยมันจังซี่ล่ะ
แต่ว่ารู้สึกออก
มันเรียกว่าหกศูนย์
ไล่บักคักเลยแว่นตาตัวนี้เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ออกอยู่แต่ว่าเฮามันจับบ่ได้เฮาบ่เป็นคนเล่นเลข